ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นภาพตอนวันแรกที่เอ็นไขว้หน้าขาดนะครับ นี่ก็เป็นวันที่สองมาตรวจที่โรงพยาบาล อาการหลังกินยาตามหมอกระดูกสั่งให้กินนะครับ มารู้ตัวเองอีกทีว่ามีอาการแพ้ยาก็ตอนที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าตอนอายุ ยี่สิบแปด ชีวิต เฮ้ย นี่เขาก็มีอาการบวม ผิวหนังก็มีน้ำ วันที่สาม อาการบวม ก่อนแอดมิดเข้าแอดมิดครับ ก็แฟนก็มาส่ง นี่ระวังนอนรอครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ วันแรกของการแอดมิด พรุ่งนี้รอผ่า หมอก็มาตรวจแล้ว ผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูครับ รอขึ้นเขียงพรุ่งนี้ อัปเดตวันแรกก่อนผ่าครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผ่าตัดผ่านไปด้วยดีครับ นอนรอที่เตียงปวดขาจิ๊บหาย ให้ให้พยาบาลคนสวยถ่ายรูปให้ด้วย พยาบาลดูแลอย่างดีนะครับ นี่เดียงไปสิ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ หมอก็มาตรวจอาการก็โอเค สวัสดีครับ อ่า นี่ก็ผ่านไปเจ็ดวันแล้วนะครับ สำหรับการผ่าเอ็นไขว้หน้า แล้วก็หมอนรองกระดูกด้านหลังพังนะครับ ผมยังมีอาการเจ็บอยู่เลยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่ากี่อาทิตย์กี่เดือนผมจะหายเจ็บ จะเดินได้ จะงอได้นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ตัดมาที่กายภาพครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ผมมากายภาพนะครับ ที่โรงพยาบาลที่ผมผ่าตัดนะครับ ก็ผมกายภาพไปทั้งหมด สี่ครั้งนะ คลิปที่ผมลงไว้ให้ดูคลิปนี้นะครับ กายภาพไปทั้งหมด สี่ ครั้ง อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็มีอาทิตย์ที่ที่สามที่ไปกายภาพเกานั่งเก้าอี้เก้าอี้ก็หัก พังพาล้มอีก สวยมากเลย ก็พี่ๆกายภาพก็ดูแลอย่างดีนะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำสีนี้เหมือนกัน อยากอยากใส่สีดำอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ไปกายภาพนะครับ
ก็อยากให้รู้ว่า
ก็แฮปปี้ครับ พี่ๆที่มาทำให้ก็คุยไปคุยมา คนบ้านเดียวกันเสย คนอีสาน คนขอนแก่น โอ้ย เว้าส้มลิ้นส้มแข้วอยู่บักโดนเว้ย นี่ครับ สอดไฟอีกแล้ว ก็ชอบครับ ท่านี้ผมชอบมาก นี่ครับ ลอยไทยอีกครับ ลอยไทยเนี่ย พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ่วงขานะวาซาน อืม ก็เป็นบรรยากาศที่ผมกายภาพ เก็บมาให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะหัดทรงตัวแล้วครับ ว่ามันเที่ยงบ่ <laughs> นี่ประมาณนี้ครับ นี่แจ่มบ่ครับพี่น้อง จบ รอติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ